Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง NGAMEs ทุกคนด้วยครับผมเราอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้จะมีคอนเทนต์นิดนึงนะครับ คือวันนี้นะครับผมจะเล่นไปด้วยแล้วก็ปกติก็เล่นไปแล้วก็พากไปนั่นแหละครับ แต่วันนี้จะพากแบบทางการนิดนึงนะ จะไม่มีการตลกบ้าบอคอแตกอะไรนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ เพราะว่ากลัวหลุด ก็จะหลุดให้มันน้อยที่สุดแล้วกัน อ่ะ ตามนี้ไปเข้าเกมเริ่มครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่สนามเหย้าของเนสกาลดอนยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือน พี เอส วี ไฮเฟนนะครับ ทีมดังจากเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ นัดแรก โอเคครับ line up ของทั้งสองทีมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เริ่มเคลียร์ครับเนสกาลดอนบุกจากซ้ายไปขวาบอลอยู่ที่บูโน่เฟอร์นันเดสมาที่ฮาคิมิฮาคิมิวนกลับมาให้โจต้าวิ่งไปไม่ได้อีกครับ ยังไม่แม่นพอครับทางด้านของ พี เอส วี บอลอยู่ที่คูลิบารีอ้าวแล้วไปพลาดเองครับทางด้านของคูลิบารีแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โหครับเป็นความผิดพลาดครับ โอ้โหเล่นไม่ละเอียดจริง ๆ ครับ จังหวะนี้ของเนกาลดอนครับโดนลงโทษไปแล้วครับ มาที่จูดเบลลิงแฮมออกมาที่ฮาคิมิฮาคิมิมองด้านในเปิดเข้าไปเหมือนเดิมไมซอนเฮอร์มินมงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปอีกครับโจต้าวิ่งทำทางไปแล้วแล้วเป็นมาคัสแรดฟอร์ดเลี้ยงจี้เป็นกรอบเขตโทษ เห็นบูโน่อยู่ด้านในแล้วบูโน่ยิงแบบนี้ก็ไม่เหลือครับมาแล้วครับประตูตีเสมอครับจากบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วจังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วเป็นมาคัสแรดฟอร์ดดีเรียบร้อยครับแหมเหมือนจะยิงไม่ได้ครับ ขึ้นนำแบบนี้จะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าทาง วี เอส วี มาจังหวะนี้ยังไงแล้วเปิดเข้าไปตรงกลางยังเคลียร์กันออกมาได้ครับจบครึ่งแรกครับโอ้โหโดนนำไปก่อนครับทางด้านของเนสกาโรดอนแต่ก็ยังเอาคืนมาได้ครับสองประตูเลยโจต้าเห็นแรดฟอร์ดวิ่งทำทางไปแล้วแล้วเข้าขอบเขตโทษแล้วยิงแบบนี้โดนเซฟได้อีกโอ้โหแล้วตัดมาให้บูโน่บูโน่ออกมาจังหวะเดียวให้ซอนซอนเข้ากรอบเขตโทษแล้วเข้าไปตรงนั้นเรียบร้อยครับแม่จังหวะนี้ทำกันมาสวยเหลือเกินครับไซมอนเจอฮาคิมี่แล้วนี่ครับฮาคิมี่ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงครับจังหวะนี้จี้เข้ามาแล้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วเพื่อนอยู่ด้านในแล้วเป็นคาริมเบนเซม่ายิงเรียบร้อยครับ เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาครับ กาเบรียลเฮซุสวิ่งไปกดดันทำได้ดีครับเฮซุสจังหวะนี้ แล้วมาที่เบนเซม่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อนวิ่งมาไหม ยังไม่เห็นครับแต่เข้ากรอบเขตโทษไปก่อนแล้วบอลอยู่ที่บาเวเด้ แล้วมาที่บัมบ้า บัมบ้าออกมาที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ยิงด้วยซ้ายติดอีก มาที่บาเวเด้ครั้งหนึ่ง บาเวเด้มองด้านในเป็น ซินวายิงชนคานครับโอ้โหสนั่นเลยครับจังหวะนี้คาน จบเก้าสิบนาทีครับโอ้โหแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของเนก้าลอนดอนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ พี เอส วี ไปได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ไป จบเกม <laughs> ไป
Be ready to fight and be ready to kill. You cannot stop me, I'ma make it to the top spicy. Call it covenant, not cocky. You cannot break me.